มาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะวันนี้เราส่งมอบ เอ็ม จี นะฮะ เก้าโมงเก้านาทีนะฮะ อ่าพี่ต่อพี่ต่อพี่ต่อก็ติดตามมานานแล้วนะตั้ง สองสาม ปีโอ้ยน่ารักครับคุยกันสนุกในกีนั่งคุยกันข้างในนะคุยไปคุยมาพี่ต่อเป็นคนพิษณุโลกโอ้ยบ้านใกล้กันอีกนะผมอุตรดิตถ์อย่างเงี้ย คุยกันสนุกมากนะ ก็ตามนี้นะ น่ารักครับน่าใช้มากนะ เอ็ม จี ตัวท็อปด้วยมีซันรูฟอย่างเงี้ย ก็ใครที่พลาดนะครับก็ยังจะมี Swift นะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับ Swift อย่างเงี้ย Swift คันนี้ก็ตัวท็อป นะฮะ ตัวท็อปสวยมากสีน้ำเงิน ดำนะฮะ เหมือนมินิคูเปอร์เลยแล้วก็ ยังมียาริสนะครับใครที่สนใจยาริสก็ลองดูนะครับ น่ารักน่าใช้โอ้เดี๋ยวนี้มีแต่รถน่ารักนะครับ น่าใช้ทั้งนั้นเลย นะอย่างเงี้ย น่าใช้สวยดีนะครับ ก็มีรีวิวแล้วนะฮะ อ่า แล้วก็มิวเซเว่นก็ปรับราคาอะไรเงี้ยครับ ลดลงไปอีก สองหมื่น เอช อาร์ วี นี่ปรับไปตั้ง หกหมื่น หกหมื่น เนี่ยสุดๆเลยพี่มันโอ้โห ราคานี้ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทได้ขับ เอช อาร์ วี E Limited นะครับอย่างเช่นคันนี้ก็เป็น Vios สองพันเจ็ด ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ยผ่อนสบายสบาย สงกรานต์เขาบอกว่าเลื่อนมางั้นเอ้าไม่เป็นไรใครที่ยังไม่มีรถอยากได้ รถนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับแวะมาดูที่ร้านก็ได้นะครับเซ็นไฟแนนซ์ไม่ต้องกลัวการจองเซ็นไฟแนนซ์ไม่ผ่านมาดูรถไม่ถูกใจยินดีคืนเงินจองทุกบาททุกสตางค์นะครับพี่นะ ช่วงนี้ข่าว ไม่เว้นแต่ละวันคือนั่นก็คือไวรัสโควิดนะครับ อ่าสองพันสิบเก้าเออไวรัสโควิด สิบเก้าหรือสองพันสิบเก้านี่แหละ นะฮะ ทุกวันนี้หลอน <laughs> ใครจามใครอะไรที่หลอนหมดเลย นะกลัวอย่างพ่อตามาพ่อตาก็จามเงี้ยเราก็หลอนเฮ้ย เป็นหรือเปล่า <laughs> คือ บางทีโรคเนี้ยไวรัสเนี้ยคือเป็นเราไม่รู้ตัวอันนี้อันตราย นะครับแล้วก็ที่อันตรายก็คือ ไม่ป้องกันนะครับทำให้คนอื่น ติดไปด้วยอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าคือมันไม่รู้นะไม่มีใครรู้ถ้าไม่ไปตรวจนะครับ เบนซ์ก็น่าขับรถไม่ถึงเก้าแสน เบนซ์ไม่ถึงเก้าแสนนี่ผมตะลึงเลยนะ เนี่ย สวยด้วยนะฮะ C Class นะครับ C Crush นะฮะ <laughs> อ่า Accord Japan นะฮะ Accord Japan ก็น่าขับนะฮะ ก็มี Avanza นะครับ ก็พี่ต่ออันนี้ก็พี่แบงก์ก็กำลังอธิบายการใช้รถนะครับให้ เดี๋ยวจะมี Camry นะ Camry มาใหม่นะฮะ รอหน่อยนะฮะกำลังเก็บงานทำเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้นะฮะ รอก่อนเด้อนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะครับ แต่ที่แน่ เอช อาร์ วี E Limited สองพันสิบหก น่าขับมาก ๆ เพราะราคาตัวรถเนี่ยลดไปถึง หกหมื่น นะฮะ ตอนนี้ก็มีพี่ๆที่ให้การตอบรับมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแค่ว่าใครจะจองก่อนแค่นั้นเองนะ เพราะว่าราคานี้ผมว่า ว้าวว้าวเลยนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายเดิม หกเก้าเก้า ป้ายเดิม หกเก้าเก้า นะ ลองเช็คราคาในเว็บได้เลย อาจจะถูกที่สุดก็เป็นได้ ย้ำว่า E Limited สองพันสิบหก นะฮะ มีพี่คนหนึ่งจะซื้อเงินสดอะจัดเลยพี่ <laughs> จัดเลยครับ ถ้าช้าก็ ต้องรอนะ เพราะไม่มีอีกแล้วนะ ไม่มีอีกแล้วนะฮะ เป็นรถประวัติดีฮะ ประวัติศูนย์ด้วย โอเค แล้วก็ซาฟิล่าซาฟิล่าไม่ถึงหนึ่งแสนนะเจ็ดที่นั่ง อ่า เชฟซาฟิล่านะ อ่า รุ่นนี้ก็หายากไม่ค่อยเห็นละนะครับ ไม่ถึงแสน ไม่โทรม รถสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ อ่า ลองดูรีวิวได้นะครับ เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมารีวิวให้ใหม่นะฮะ แล้วก็ Vios นี่สวยไหม แล้วก็ Vios นะครับ Vios สองพันสิบสอง นะ น่าขับนะครับ สวยเนียนนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็จะมี Vios ศูนย์เจ็ด Vios สองพันสิบสาม ซี เอ็น จี อีก Accord Accord อย่างที่ผมบอกไปเนี่ย ตัวเนี้ยสวยทุกอย่าง ก็จะติดแค่ล้อนิดนึงนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ยังไม่สวยงามเท่าที่ควรนะฮะ คือมันมาตามสภาพนะครับ ถ้าซื้อไปอาจจะไม่ถูกใจล้อนี่ก็ค่อยเปลี่ยนกันก็ได้ แต่มันก็น่าขับอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อป วงเล็บ ตัวท็อปปีศูนย์เก้านะฮะ ท็อปปีศูนย์เก้า ออปชั่น full option แล้วก็สีสวยนะครับ ออปชั่นครบนะฮะ ล้ออาจจะนิดนึงในเรื่องของเนี่ย มันตามสภาพที่ล้อ เพราะว่ามันเป็นล้อเหมือนล้อโครเมียมอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งอ่ะ มันก็อาจจะสีถลอกบ้าง เป็นรอยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้เห็นชัดนิดนึง เพราะว่ามันเป็นล้อขอบอย่างโครเมียมอ่ะเนาะ มันก็ถ้ามันมาสมบูรณ์มันสวยงามนะครับสำหรับล้อนะ วงเล็บเว้นไว้นิดนึง <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวรอรอเก้าโมงเก้านาทีนะครับสำหรับพี่ต่อนะฮะ เราก็ยังมีแจ๊สแจ๊สก็จะมีสามคันเป็นตัวสองพันสิบเจ็ด ตัวสองพันสิบเจ็ดเนี่ยเช็คราคาในเว็บได้เลยนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วงเล็บปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ผมลืมดูข้อมูล นะ เป็น แต่ที่แน่เช็คราคาได้เลยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ รถสภาพเดิมๆเลย เปลี่ยนแค่ล้อ ยางใหม่นะ แม็กใหม่ ยางใหม่แค่นั้นเอง นอกนั้นสมเหมือนเดิม นะฮะ ไม่มีโหลดนะ ถ้าโหลดพี่เปลี่ยนสปริงเอา ตัดโช้คอะไรก็ว่ากันไปนะ แจ๊สนี่แต่งสวยนะฮะ หรือว่าจะมา สองพันสิบสาม ก็ได้ ลดสเปคลงมานิดนึง แต่ว่า สมบูรณ์เหมือนกัน สวยเหมือนกันนะ นี่เดิมๆเลย ช่วงวันนี้ตื่นเช้าพรุ่งนี้อีก <laughs> พี่เบน พี่เบนรอเลยนะครับ พี่เบน พรุ่งนี้เจอกันนะฮะ แล้วก็ใครพลาดซิตี้อย่างที่ผมบอกไปของพี่เบนเนี่ย มาคันนี้เลย ใครพลาดตัวท็อป สองพันสิบหก ลดลงมาเอาตัว สองพันสิบสี่ นะฮะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดได้เต็ม เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตเต็มทุกคันดีดีดี ยอดจัดอาจจะเกินด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาคุยรายละเอียดที่ร้านก็ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย นะครับ หรือว่าเครดิตดีก็อาจจะจัดเกิน มีเงินเหลือก็ได้ ก็ลองดูนะ ดูที่ยอดจัดแล้วก็ดูที่เครดิตอีกทีหนึ่ง นะครับ City Society รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเอ็ด อ่า ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ ที่ที่เห็นชัดๆนะก็คือล้อแม็ก นะฮะ สี สีที่โดดเด่นก็คือสีขาวมุกใน Honda City รุ่นนี้นะครับ Society อ่ะ โอเค นอกนั้นเดี๋ยวเรารอส่งมอบกันดีกว่า นะครับ แล้วก็ฝากอีกคันหนึ่งก็คือ Vios ใครที่อยากได้รถราคาเบาผ่อนสบายเนี่ย คันนี้ก็ตอบโจทย์ สี่พันสองร้อย แล้วก็สวยด้วย นะ เบาด้วยนะฮะ โอเค เราไปส่งมอบ รอส่งมอบกันดีกว่า นะครับ นะครับ ส่งมอบกัน แม่ลงนะ
เดี๋ยวลูกค้าทำพิธีก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของอะไรก่อนก็ได้พี่ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มาก็ทำพิธี
ใช่เราทำ
เริ่มใช่ไหมมีเริ่ม
เริ่ม เริ่มตอนเก้าโมง
ครับเดี๋ยวไปครับเดียว
อ่าใส่ แวะ
หนึ่งสองสาม
สี่พันกว่าเหรอตัวนู้นอะได้
ถ่ายรถกันพี่ถ่ายรถกัน
แต่ถ้า
เอาเลยทำไมจอดเลยครับ
ได้ของ
เดี๋ยวยืนยืนให้เห็นป้ายด้วยเผื่อลูกค้าถูกลอตเตอรี่เราจะได้รู้ว่าเป็นคันไหน
เอาตอนนี้ก่อนพี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ อ่า รักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้
เดี๋ยวรักษาสุขภาพด้วยทิฟฟี่
<laughs> อ่ะไปแล้วขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะพี่ต่อแล้วก็พี่ที่มากับพี่ต่อด้วยนะครับ เฮงร่ำรวยนะครับพี่แล้วก็มีพี่คนหนึ่งกำลังมาดู Vios เมื่อวานเลยที่ผมรีวิวไปนะพี่เขาบอกมาดูมาจาก YouTube นะฮะพี่ต่อก็ติดตามมาตั้งสองสามปีแล้วนะโอ้ยน่ารักมากๆเลยฮะ คุยกันสนุกไปกันเองนะครับ คนบ้านเดียวกันเนาะ อ้าวไปแล้ว นี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ต่อ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮงร่ำรวยครับพี่ขอบคุณครับ
ตีวงนิดนึงนะครับระวังฟุตบาทซ้ายมือ
ตีวงหน่อยนะพี่นะครับขอบคุณครับเฮงร่ำรวยครับพี่ อ่า บอกว่าจะนี่ขับครั้งแรกเลยนะออโต้ <laughs> อ่ะขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับผม โอเคเฮงร่ำรวยครับพี่แปดห้าห้าหนึ่ง เมื่อกี้เจ็ดเจ็ดเฉยเลย <laughs> นี่ ไปแล้วครับสำหรับ เอ็ม จี นะฮะ ก็ยินดีด้วยนะครับพี่ต่อนะเฮงๆร่ำรวยเด้อแล้วก็ใครที่พลาดรถ อ่าเล็กก็ยังมีสวิฟ ยาริส นะฮะ มาด้า อ่ารอไม่รู้ว่านิสสันมาร์ชจะมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่ารับเข้าหรือยัง แต่ที่แน่ๆมี Vios มี City นะฮะ Honda Jazz ขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็น Honda Jazz อ้าวไปเรียบร้อยฮะนี่ ขอบพระคุณมากครับผมเฮงๆร่ำรวยครับ ไปแล้วเลิกงามยามดีพรุ่งนี้เจอกันครับผมพี่เบน <laughs> อีกคันหนึ่งอ่านี่ อัน โอเค นะฮะก็นี่พี่เขาขับมอไซค์มาก็ มาลองมาดูครับใครสนใจยังไงลองมาดูรถที่ร้านได้เลยนะฮะ อ่า นะยังมีอีกหลายคันนะสนใจคันไหนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้พี่เบนนะเจอกันครับผม นะพี่เบน นี่ตัวท็อป ผ่านแล้วเรียบร้อยนะพรุ่งนี้ส่งมอบแล้วนะครับผม อ่า สวยมากคันนี้สวยมากใครที่บ้านของพี่เบนมาคันนี้เลยสองพันสิบสี่ นะเดี๋ยวผมไปดูพี่เขาก่อนพี่เขามาดู Vios นะครับ อ่า โอเคครับผมก็ สนใจรถบ้านรถสวยรถมือสอง ยังไงก็กดติดตาม ทางเพจด้วยครับเพจรถบ้านรถสวย สี่ จี แล้วก็ search ไปที่ Facebook เพจรถบ้านรถสวย สี่ จี แล้วก็ อ่า YouTube กดติดตามนะอย่าลืมกดรูปเครื่องหมายแจ้งเตือนหรือรูปกระดิ่งนั่นเองนะฮะด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวให้ใหม่เป็นคันไหนคันไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามแล้วกัน ครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ